คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็จะมานำเสนอ เลขความฝันของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ข่าวว่าเซียนเพิ่นฝันดีแล้วค่ะ ฝันต่องวดนำค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทั้งช่องกะจะมาให้เบิ่งตัวเลขของเซียนในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือเลขของเซียนงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา เลขสูตรกับเลขความฝันเซียนตรงกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันของเซียนค่ะ ที่เซียนตีให้เนาะค่ะท่านผู้ชม3โตเซียนก็ตีให้834เนาะค่ะ เลขสูตรเซียนให้48 438เนาะค่ะก็คือเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ แล้วก็ตัวเน้นของเซียนเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนการเน้นให้คือ83ค่ะ นี่ค่ะ2ชุด2หางเนาะค่ะ83กับ34เนาะค่ะ เลขเซียนกับเข่าตรงๆค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนสมุทรสาคร บ่ว่าจะเป็นเลขสูตรคำนวณ หรือว่าจะเป็นเลขฝันเนาะค่ะ เลขเพิ่นนี่เป็นเซียนที่เฮ็ดเลขได้แม่นยำค่ะแล้วก็ฝันได้แม่นค่ะ แปลเพิ่นจะแปลความฝันของเพิ่นเองเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นแปลความฝันงวดใดก็แม่นคู่งวดค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่น เลขเซียนเขามาติดๆตั้งแต่ออกเลขกับช่องแพร พารวยเข้ามา บ่ท่านพลาดจากงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ทั้งช่องเฮาก็มีข่าวดีเนาะค่ะเพราะว่าเซียนเพิ่นฝันไวเนาะค่ะงวดนี้ ฝันต่องวด ปกติเพิ่นว่าฝันต่องวดแฮงแม่นค่ะท่านผู้ชม กะ ทั้งช่องพอได้ข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้วก็ได้ จะโทรหาเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม โทรหาเพิ่นให้เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันว่าจังใดเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮา ได้รับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังแรงใจ ให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะโทรหาเซียนเนาะค่ะเนาะ ว่าเซียนว่างบ่เนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เซียนเล่าความฝันสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นความฝันที่ทั้งช่องเฮาตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเซียนฝันก็คือ ปกติถ้าเพิ่นฝันดีคือบ่พลาดอะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ ทั้งช่องเฮาก็ดีใจเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันดีเพิ่นก็แบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีครับ
ค่ะว่างไหมคะ
ครับ
ว่างอยู่นะเดี๋ยว ได้ข่าวว่าฝันดีแล้วนะคะเซียน ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าเซียนฝันดีแล้ว
ใช่ฝันแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะ ขอให้เซียนเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเราฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้
ค่ะ ฝันว่ายังไง
เวลาไปไหนกำลังเดินมาตามถนน
โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวให้เซียนพักก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ได้ได้ได้ครับเร็ว
ว่าค่ะ วันนี้หยุดเหรอคะเซียน
ครับ
โอ้พอดีได้พักผ่อนเลย ได้ไปทำบุญหรือยังเนาะ <laughs>
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ไปวัด
โอ้ วัน
วันพระ
ค่ะค่ะอ๋อ ไปทำบุญต่อยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาจดตอนนี้ก็ได้นะจดตอนลงพ่อไม่ยัง
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะเซียน เซียน
อ๋อถ้าพ่อไป
ค่ะเซียนพัก
เร็วเร็วเร็วจะเล่าความฝันให้ฟัง
ค่ะ เซียนช่วยเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเราฟังหน่อยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ได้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 ครับ เมื่อคืนฝันว่าอันนี้
ค่ะ
ฝันว่าไล่นั่งกินข้าวอยู่น้ำหมู่สามคน
ค่ะ
ไอ้สองคนก็เป็นคนที่รู้จักกันเราทำงานอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ
ค่ะ
นั่งอยู่กำลังจะกินข้าวอยู่ๆก็มีเหมือนว่าวนั่นน่ะลอยลงมาจากบนฟ้า ลอยลงมาจากบนฟ้าที่นี่ก็ หล่นลงมาอยู่ข้างๆที่เชียนนั่งอยู่นั่นน่ะกำลังจะนั่งกินข้าว
อ๋อ ค่ะ อ๋อแต่กำลังนั่งกินข้าวแล้วเหมือนมีอะไรหล่นลงมาเหรอคะ
เห็นอยู่มันเป็นว่าวนั่นน่ะว่าว
อ๋อ เหมือนมีว่าวหล่นลงมาจากบนฟ้า
ก็หล่นลงมาจากบนฟ้าลงมาตรงที่นั่งกินข้าวลงมาตรงนั้นแล้วก็ที่นี่ เช่น
อ๋อ
เสียมือไปจับแต่ปลานั่น ปลาคนนั้นคำบอกของเช่นมา อย่าเพิ่งไปจับอธิษฐานเอาก่อนเพราะว่าสั่น
ค่ะ อ๋อ เขาให้อธิษฐานเอาก่อน
แม่น
ค่ะ
เขาให้อธิษฐานเอาก่อนที่นี่ เขาก็อธิษฐานแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วก็ที่นี่
ค่ะ
มีป้าก็บอกอีกรอบนึง ไป เอามือไปบีบให้ลูกโป่งข้างในมันแตกก่อนมาสั่น
อ๋อ อ๋อ ข้างในมันมีลูกโป่งด้วย
แม่ในกระเป๋านั้นมีลูกโป่งเลย
อ๋อ มันเป็นเหมือนว่าวหล่นลงมาแล้วมีกระเป๋าใช่ไหมคะเซียน
ก็ เป็นกระเป๋าสตางค์นี่แหละแต่ว่ามันคล้ายๆมันเป็นถุงพลาสติกอันแบบที่เขา ใส่เสื้อผ้าส่งของ อันนั้นน่ะของ
อ๋อที่เขาเอาลอยขึ้นบนฟ้าเนาะ
แม่น
ค่ะ
ที่นี่ เอามือไปบีบลูกโป่งแตกก็ที่นี่ก็คิดในใจว่าสงสัยงวดนี้เลขต้องแตกแน่นอนครับว่าสั้น
ใช่ใช่เหมือนเลยนะเซียน
เพราะ
แล้วฝันต่องวดด้วยนะคะ
ใช่เพราะลูกโป่งแตกแล้วก็ที่นี่ก็ไปเปิดดูในกระเป๋านั่นก็มีแต่แบงค์20เต็มไปหมดเลย
โอ้ในกระเป๋าที่หล่นลงมามีแต่แบงค์20เต็มกระเป๋าเลย
แม่น
โอ้
มีแต่แบงค์20เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ก็ที่นี่ก็ พอดูแบงค์เสร็จแล้วที่นี่ก็เห็นแล้วที่นี่ก็ ตื่นเลยตื่นขึ้นมาทะลุตื่นขึ้นมาทันทีเลย
โอ้พอเห็นแบงค์20ก็คือสะดุ้งตื่นเลยจำแม่นเลยเนาะเซียนเนาะ
ใช่ จำแม่นเลยพอจำแม่นก็ตื่นมาก็
โอ้ ค่ะ
ล้างหน้าล้างตาไปตลาดไปจัดมา
ค่ะ
20 10ใบ
โอ้ไปจัดแล้วเรียบร้อยด้วย
จัดเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
20 10ใบ
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องเลขที่ปล่อยไปแตกแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ
เซียนเนาะ
ครับ
เลข
จ้า
งวดนี้ก็
เลขก็ตีไรก็
ค่ะ
ตีไร472
472เหรอคะ
ใช่
แป๊บหนึ่งนะเอาสามตัวนะเซียนนะ สามตัวมี472นะคะ แล้วก็
สองตัวก็20ล่าง
สองตัวมี20เหรอคะ
ใช่20ในน่าจะเป็นล่างนะน่าจะเป็นข้างล่างเพราะว่ามันหล่นลงมาจากข้างบน
อ๋อ อ๋อเน้นล่างเนาะเซียนเนาะ
ใช่
เน้นล่างเอาเน้นล่างแต่ว่าถ้าใครมีทุนเนาะเซียนก็เล่นบนเผื่อไว้หน่อยนะคะ ค่ะ มี
เป็นบนล่าง
ค่ะ มีแค่ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆเหรอคะเซียน
ใช่ กับเลข สูตรด้วยเน้นๆเลย
ค่ะโอ้ งวดนี้ก็ ปังๆอีกแล้วนะเซียนเนาะ
ฟังอีกแล้วตรงกันอีกแล้ว
มันตรงกันอีกแล้วเนาะ
ใช่
ตรงกันกับเลขสูตรเหรอ
เวลาพอเราฝันเนี่ย ถ้าอะไรไปจับอะไรที่มันแตกนะในนั้นมันต้องแตกไปตลอดนั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่า
เลขเราก็แตกแน่นอนอ่ะงวดนี้แตกแน่นอนมั่นใจมาก
เออน่าจะแตกปังๆอีกเนาะเซียนเนาะงวดนี้เนาะ
ใช่ใช่
ม
แตกอีก
ั่นใจเลยเนาะเซียนมั่นใจกว่าเดิมอีกนะคะ
มั่นใจเลย
ค่ะ
มั่นใจกว่าเริ่มอีกนะ
ค่ะ สาธุสาธุเซียนขอให้เลขงวดนี้แตกปังๆอีกเนาะเซียนเนาะ ขอให้เข้าปังๆค่ะ
ครับครับครับ
ให้แฟนช่องเราได้รับโชครับได้มีโชคมีลาภเหมือนเดิมเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ไอ้3ตัวก็ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นเองเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าเลขก็น้อยห่างนะเซียนไอ้
ใช่ครับ
เลขความฝันเซียนตีก็ตีได้หางเดียวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้
ทางเดียวเนียนๆเลย
ค่ะแล้วก็เซียนก็ไปจัดลอตเตอรี่มาแล้วด้วย20เต็มๆเลย
ครับ
ค่ะขอให้งวดนี้ปังๆเนาะเซียนเนาะ
จับมาแล้ว ครับ
ค่ะขอบคุณเซียนมากนะคะที่มาแบ่งปันความฝันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องแพรพารวยค่ะท่านค่ะได้รับชมรับฟังนะคะอวยพรให้ท่านผู้ชมเราหน่อยค่ะเซียน
ครับ ครับ ครับขอให้ FC ของ แพรพารวยเฮงๆปังๆครับอยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทองไหลมาเทมาครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะเซียนขอให้งวดนี้มีโชคมีลาภกับเซียนด้วยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือความฝันของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้หางเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม หางเดียวเลยเนาะค่ะเพราะว่าปกติเซียนเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นจะฝัน เน้นๆตลอดค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะงวดบางยาที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เน้นๆค่ะเพิ่นเน้นให้งวดนี้โตเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม2โตกับชุดเดียวเนาะค่ะ3โตกับชุดเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวสิเลขกับเซียนเนาะค่ะ ก็ฟ้าวไปจัดซื้อจัดหาเด้อค่ะท่านผู้ชม ฟ้าวไปจัดซื้อจัดหาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ไปซ่ามันสิบ่มีขายเนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้ทางช่องกับฟ้าวมานำเสนอให้ FC แฟนช่องเฮาได้รับชมรับฟังเพราะว่าเซียนเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นคักเนาะค่ะฝันงวดใดออกงวดนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมและการงวดนี้ก็เป็นตัวเลขที่ตรงกันเด้อค่ะท่านผู้ชมตรงกันกับเลขสูตรเนาะค่ะ เดี๋ยว ต่อไปเนาะค่ะทางช่องก็จะเอาเลขสูตรมาให้เบิ่งนำเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะ ก็ไปจัดซื้อจัดหาไว้ได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขทั้งช่องเฮาก็เสนอเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ให้ทั้งช่องเฮาได้มีแนวทางได้พิจารณาเนาะค่ะ สุดท้าย ทั้งช่องก็เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งเนาะค่ะตัวเลขสูตรที่เซียนให้ก่อนหน้านี้เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเลขสูตรของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ ตัวเลขตรงกันค่ะท่านผู้ชมตรงกันอีกแล้วค่ะ3เพิ่นให้มา งวดออกงวดพ่อเลขออกปุ๊บเนาะค่ะงวดวันที่16ออกปุ๊บเนาะค่ะ เมื่อวานวันที่17เพิ่นก็ปล่อยเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้372เนาะค่ะเพิ่นเน้นคือ72ตัวเดียวเนาะค่ะ แล้วก็มาเลขความฝันค่ะเพราะว่าปกติ เฮากะถาเลขความฝันของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันก็ได้ตัวเดียวหางเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม472เนาะค่ะ ตรงกับเลขสูตรอีกแล้วค่ะงวดนี้มีลุ้นอีกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็ไปจัดซื้อจัดหาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้ออันนี้ทางช่องก็ ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮามีโชคมีลาภในงวดวันที่1กันยายน 2565 ที่จะถึงเด้อค่ะเด้อเฮงๆปังๆกันสุขุสุคนเด้อค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ